สวัสดีค่ะ วัลย์ เกษตรพอเพียง วันนี้ก็จะมา หักหน่อไม้ที่กอไผ่กอนี้ค่ะ นี่นะคะ หน่อไม้กอนี้จะมีหน่อตลอดเวลาเลยค่ะ และที่สำคัญลำของเขาก็เอาไปทำค้างผักได้นะคะปลูกแล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะสำหรับ หน่อกอไผ่นะคะ หน่อก็เอาไปทำกับข้าวส่วนลำของไผ่เราก็เอาไปทำประโยชน์ ด้ามจอบด้ามมีดแล้วก็ทำเป็นค้างพืชผักได้เลยนะคะ ปลูกกอนึงก็ได้เยอะเลยนะคะ หลังจากที่หักหน่อไม้เสร็จนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลารดน้ำผัก มารดน้ำผักต่อนะคะ หลังจากที่ เมื่อวานนี้ทำค้างให้กับแตงตรงนี้ไปค่ะ วันนี้ เช้านี้เราก็มารดน้ำผักกันค่ะ พืชผักช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ต้องเร่งน้ำให้กับผัก มากหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าผักกำลังเจริญเติบโต อากาศก็เดี๋ยวก็ แล้งเดี๋ยวก็ฝนนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนก็ไม่ค่อยตกอีกแล้วค่ะ จะมีลมซะส่วนมาก ตอนนี้จะเป็น ช่วงที่มีลมแรงมาก แตงกวานะคะ ตอนนี้ก็กำลังเลื้อยเถาขึ้นไปแล้วค่ะ เมื่อวานนี้ก็ทำค้างให้ตรงนี้ค่ะ อาหารของพืชผักช่วงเวลาแบบนี้ก็คือน้ำนี่แหละค่ะ ถั่วฝักยาว ไม่ค่อยดกมากนะคะ แค่ได้เก็บกินนะคะฝักของเขา สำหรับคนที่ไม่ได้ทำงานนะคะ เวลาเกษียณมาก็มาปลูกพืชผักสวนครัวเล็กๆไว้ข้างบ้านแบบนี้ค่ะ ก็จะมีประโยชน์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ได้ออกกำลังกายคลายเครียดได้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ปลูกพืชผักนะคะ เราก็จะ อยู่บ้านเฉยๆก็จะทำให้เกิดความเครียดได้ การทำ เกษตรเล็กๆแบบนี้ก็ทำให้เราคลายเครียดได้ค่ะ นะคะเป็นการผ่อนคลาย เช้ามาเราก็มา รดน้ำหรือว่าปลูกผัก ถ้าผักตรงไหนที่หมดไปนะคะ นี่ค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีพื้นที่ก็ใช้รองซีเมนต์แบบนี้นะคะ มาปลูกนี่ค่ะ กระชาย ตอนนี้กอของกระชายก็แตกเต็ม รองซีเมนต์รองนี้แล้วนะคะ ต้นก็จะใหญ่แบบนี้ค่ะ ปลูกไว้ข้างบ้านอย่างนี้นะคะ หากพื้นที่เราไม่มีค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นปูนนะคะ เราก็เอารองนำรองมาปลูกใส่กระชายแบบนี้ค่ะ กระชายปลูกไว้แบบนี้เวลาฤดูของกระชายแพงนะคะ ก็จะมีราคาค่อนข้างสูง ถ้าเราปลูกไว้แบบนี้เราก็ไม่ต้องซื้อกระชาย มีไว้ข้างครัวเรือนแบบนี้ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ นะคะถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ไม่รู้ว่าจะปลูกแบบไหนก็ลองปลูกแบบนี้ดูได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีรองก็ใส่เข่งก็ได้ พืชผักก็มีไม้ประดับแบบนี้ ก่อนหน้านี้ก็จะมีผักอยู่ด้านล่าง ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ เพราะว่า ตรงนี้จะมีต้นมะละกอเกิดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มะนาวมะม่วงนะคะ ก็ดูดอาหารที่เราเอาผักมาปลูกครั้งแรกผักก็จะดีมากๆเลยค่ะ พอปลูกรอบที่2ที่3นะคะ ผักก็เริ่มไม่ดี เพราะว่ามีรากของพืชที่เราปลูกไว้เนี่ยค่ะ ต้นไม้ยืนต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มากินอาหารที่เราปลูกเอาไว้ แย่งพืชผักต้นเล็กๆ ก็เลยไม่ดี ก็เลยย้ายออก ตรงนี้ก็เลยต้องมาทำโต๊ะปลูกผักแบบนี้ค่ะ เพราะว่า เราปลูกกับพื้นดินเนี่ยนะคะ รากของไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ก็มาดูดอาหาร ก็เลยทำโต๊ะปลูกผักขึ้นมาแบบนี้ พืชผัก ก็จะได้ปลูกได้ง่ายด้วยนะคะ ที่สำคัญเราก็ไม่ปวดหลังด้วยค่ะ พอเรามีอายุมากๆสำหรับคนวัยเกษียณงานนะคะ ก็ทำโต๊ะปลูกแบบนี้ ก็จะสะดวกมากเลยค่ะ อยู่กับหน้าบ้านหรือข้างบ้านก็ได้นะคะทำ แปลงไม่ใหญ่มาก ประมาณ เนี่ยค่ะ 1.20 เมตรหรือว่า1 เมตรก็ได้นะคะสำหรับ คนไม่มีพื้นดินนะคะ ก็สามารถนำ มาปลูกแบบนี้ได้ค่ะทำโต๊ะปลูกไว้ข้างบ้าน แปลง2แปลงก็จะได้มีผัก ไว้กินง่ายๆนะคะทำไม่ยากเลยนะคะสำหรับแปลงผักแบบนี้ค่ะ โต๊ะผัก ใช้อิฐบล็อกนะคะสำหรับคนที่ บล็อกเชื่อมเหล็กไม่เป็นนะคะ ก็เอาอิฐบล็อกมาเรียง แล้วก็ใช้ เหล็ก นะคะ เหล็กแป๊บนะคะ มาวาง แล้วก็ใช้ กระเบื้องนะคะ มา ปูแล้วก็เอาสแลมหรือว่าใช้มุ้งเขียวก็ได้นะคะ มารองพื้นแบบนี้ค่ะ เราก็ได้มีโต๊ะปลูกผัก อยู่ข้างบ้านหรือว่าหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะ พืชผักตรงนี้ก็จะเก็บไปกินเรื่อยๆนะคะ ถ้าเพื่อนมาก็ มาซื้อนะคะ ก็แบ่งขายนะคะ พืชผัก ครั้งต่อไปก็คิดว่าจะปลูกเป็นคะน้าหรือว่าผักกาดนะคะ เพราะว่าส่วนมาก จะชอบกิน ผักคะน้าผักกาดมากกว่าผักสลัดนะคะ ผักสลัดนี่ก็จะไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า บางคนก็กินไม่เป็นนะคะสำหรับผักสลัดก็ต้องมีน้ำสลัด หรือว่ากินกับส้มตำแต่แถวบ้านก็จะไม่ค่อยนิยมกินส้มตำนะคะ สำหรับต้นไม้ตรงนี้ค่ะ เวลาเราใช้น้ำหมักนะคะ เราก็มาลด นี่ค่ะ ตอนนี้ เป็นพุ่มใหญ่มากเลยค่ะ โตไวมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นนี่นะคะ แบบนี้แล้วค่ะ ลงคลิปให้ชมเป็นประจำนะคะ เพราะว่า ต้นไม้ตรงนี้จะโตไวมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นป่าแบบนี้แล้วค่ะ ไม้ประดับนะคะ ปลูกตอนแรกก็ไม่มากแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็แตกกอ แตกพุ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยค่ะ หน้าบ้านตรงนี้ก็เลยเป็น สวนหย่อมที่ มีต้นไม้ ค่อนข้างที่จะ หนามากเลยค่ะตอนนี้ ก็ไม่ได้แยกออกนะคะ ก็จะเอาไว้แบบนี้แหละค่ะ ทีแรกก็จะเอาออกไปให้หมดเลยนะคะ ก็จะเอาผักมาปลูก แต่ก็เสียดายนะคะ ก็เลยเอาไว้แบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าก็ได้ไปขยายแปลงผักใหม่ข้างบ้าน ตรงนี้ก็เลยเก็บไว้ก่อนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ มา ทำคลิปให้ชมกันค่ะ เพราะว่าถ้าหากไม่ลงคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะหายไปจาก ช่องวัลย์ เกษตรพอเพียง เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะคะ อาทิตย์หนึ่งบางครั้งก็ลงแค่2คลิป บางทีก็จะมีแค่คลิปเดียว บางอาทิตย์ก็จะลงมากสักหน่อยหนึ่ง บางทีก็ลง 4-5 วัน ค่ะ วันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชม วันนี้ก็ลงทั้งพืชผักแล้วก็ไม้ประดับให้ชมกันค่ะ นี่ค่ะ ไม้ประดับ ก็จะมีหลากหลายมากเลยนะคะ ตรงนี้ ปลูกไว้แล้วก็เสียดายนะคะ ถ้าเราจะเอาออกก็เลยต้องทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ เห็นนะคะ กำลังสวยเลยค่ะตอนนี้ เลยพามาชมกันค่ะ ถ้าหากว่า เพื่อนๆชอบ คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ ช่องวัลย์ เกษตรพอเพียง ทำคลิปมาก็ เข้าปีนี้ก็จะเป็นปีที่3แล้วนะคะ 2 ปีกว่าแล้วค่ะ ที่ทำมา บางครั้งก็หยุดทำเพราะว่าต้องไปหาหมอนะคะ พอกลับมา บางทีก็ไม่ ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้ชมกัน สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็สามารถปลูกพืชผักแล้วก็ทำ สวนเล็กๆไว้ข้างบ้านแบบนี้ได้ค่ะ ต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้ค่ะ การทำเกษตรนะคะ เราก็ได้ความสุขด้วยนะคะ ที่ได้ทำเนี่ยค่ะ เกษียณงานมาก็มาทำพืชผักเกษตรแบบนี้นะคะ เกษตรแบบพอเพียงเหลือกินก็แบ่งขายเพื่อนบ้านได้ค่ะ การปลูกผัก วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ